สวัสดีครับเพื่อนๆครับชวนเพื่อนๆมาชม ท้องนายามเย็นนะครับผมข้าวกำลังงามกันเลยเนาะกำลัง เริ่มแตกรวงนะครับผมนะมาชมด้วยกันนะครับผม มาดูนะครับว่ามีปลาไหมนะครับ ตอนนี้ น้ำล้นคลองเนาะ นะครับน้ำไหลเข้านา ช่วงนี้ก็ข้าวหายนะครับ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมทีหลังเนาะ มาชมด้วยกันนะครับผม ท้องทุ่งนายามเย็นครับงามนะครับข้าวกำลังโตเลยครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม ตอนนี้ก็ต้นตาลก็เริ่ม แก่แล้วนะครับผมนะ ไม่ไม่น่าจะออกลูกแล้วเนาะตัวนี้ บรรยากาศท้องนายามเย็นครับเงียบเหงานะครับผม พาเพื่อนมาชมนะครับข้าวกำลังงามกันเลยทีเดียวครับ บรรยากาศท้องนายามเย็นครับ หอมกลิ่นข้าวนอนนะครับผมนะ ลมเริ่มพัดนะครับผมนะครับนะครับ ดูนะครับเมฆดำมาแล้วนะครับ ฝนน้ำท่าจะตกอีกแล้วนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมครับท้องนายามเย็นครับ ต้นไม้ใหญ่นู้นก็ล้มเลยนะครับผมนะ ฝนตกหลายรอบเนาะ วันนี้อากาศร้อนนะครับ นกไม่มีเลยนะครับวันนี้ เงียบเหงาเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เสียงลมเริ่มมาแล้วนะครับดู ท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดแล้วครับผม รอบด้านแล้วเนาะ ทุ่งนายามเย็นครับ ต้นตาลก็ยืน ตั้งงาน โต้ลม พัดเย็นๆแล้วครับผมนะ ข้าวกำลังเริ่มงามกันเลยครับข้าวนาปีนะครับผมนะ ข้าวกำลังงามเลยนะครับผมนะ เริ่มออกรวงแล้วนะครับผมนะ วิวท้องไร่ท้องนางามๆกันเลยครับ เริ่มมีนกกระสานกกระยางบินอยู่นะครับผมนะป่าปลายเนาะมองไกลนะครับผม มาชมด้วยกันเลยครับผม ท้องทุ่งหนองนาเนาะ เงียบเหงานะครับ แต่อยู่ใกล้ถนนก็ยังมีเสียงรถอยู่นะครับผมนะ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมนะครับแดดเริ่มลมตกเลยเนาะ ฝนก็จะตกมาแล้วนะครับ ฟ้ามืดครึ้มมาเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จบที่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้ผลิตคลิปดีๆนะครับ การเกษตรนะครับท้องไร่ท้องนานะ สวนพืชผักผลไม้นะครับ หมายชมนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ